มีรายงานด่วนแจ้งเข้ามานะครับว่าพรรคก้าวไกลนะครับได้เปิดทางให้พรรคเพื่อไทยครับเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับการแถลงข่าวของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนพรรคก้าวไกลนะครับว่าการเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาคมเป็นการประกาศเจตจำนงของประชาชนที่ชัดเจนแล้วว่าต้องการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลด้วยการลงคะแนนเลือกตั้งก้าวไกลและเพื่อไทยจนชนะเป็นอันดับ 1 และ 2 ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของเราในฐานะพรรคอันดับ 1 คือการตั้งรัฐบาลใหม่ให้สำเร็จเพื่อหยุดการสืบทอดอำนาจรัฐบาลเดิมตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาสถานการณ์ทุกอย่างที่ชัดว่าทุกองคาพยพของอนุรักษ์นิยมทั้งการเมืองจารีตทุนผูกขาดบริวารแวดล้อมไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอาเรื่องมาตรา 112 มาบังหน้าและอ้างความจงรักภักดีมาปะทะกับการเลือกตั้งนอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนไหวผ่านกกต.และศาลรัฐธรรมนูญหวังตัดสิทธิการเมืองและยุบพรรคก้าวไกลให้ได้ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นว่าสวฝืนมติมหาชนไม่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงส่วนใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรมีหนำซ้ำยังกล้าทำลายหลักการตีความข้อบังคับรัฐสภาให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญเปรียบเสมือนการล้มล้างปกครองฉีกรัฐธรรมนูญผ่านกฎหมู่เพียงเพื่อไม่ให้เสนอชื่อพิธาเป็นนายกในครั้งที่ 2ก้าวไกลไม่ยอมรับการตีความข้อบังคับดังกล่าวแต่ภายใต้การทำงานที่สอดคล้องประสานกันทั้งองคาพยพของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเราต้องขอโทษต่อประชาชนและยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าพวกเขาไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรก็ดีการที่พิธาไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่ได้หมายความว่าภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อพลิกขั้วอำนาจรัฐบาลจะไม่สำเร็จไปด้วยเป้าหมายสูงสุดของเราในฐานะพรรคอันดับหนึ่งยังอยู่คือการตั้งรัฐบาลเพื่อหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเดิมให้สำเร็จ สิ่งสำคัญวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่แต่คือเรื่องประเทศไทยจะกลับสู่ประชาธิปไตยได้หรือไม่หยุดการสืบทอดอำนาจได้หรือไม่ก้าวไกลจะเปิดโอกาสให้ประเทศให้พรรคอันดับ 2 เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพันธมิตร 8 พรรคที่เราได้เคยทำ MOU ร่วมกันเอาไว้ ในการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปก้าวไกลจะเสนอชื่อแคนดิเดตจากเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกับที่เพื่อไทยเคยสนับสนุนก้าวไกลเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้นะครับรวมถึงฝากติดตามไทย PBS กฎหมายเลข 3และรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.ด้วยนะครับ